Five, four, three, two, one, go.
สวัสดีครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่เอ่อ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วเดี๋ยวนี้ก็ผมก็จะมาสรุปผลการดำเนินงานแล้วก็ประเมินผลการปฏิบัติกิจกรรม ของการเปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำรายการในวันนี้นะครับ ซึ่งก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาของรายการในวันนี้ตามปกติธรรมเนียมของ YouTube หรือว่ายูทูบเบอร์ก็ผมก็ต้องขอแนะนำตัวเองก่อนแล้วก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับก็ผมชื่อ teerapun thongsakul ครับชื่อเล่นชื่อกอล์ฟแล้วปัจจุบันนี้อายุ สามสิบแปด ปีประกอบอาชีพเป็นยูทูบเบอร์ช่อง teerapun thongsakul Channel นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วเอ่อเทศกาลมหากุศลทานบารมีเทศกาลกินเจ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ มูลนิธิสงลำปางสงเคราะห์จังหวัดลำปาง ซึ่งจากการปฏิบัติกิจกรรมตามมาแล้วก็เวลาดังกล่าวแล้วก็กระผมก็ได้ทำหน้าที่สื่อมวลชนในการบันทึกภาพแต่เก็บข้อมูลตลอดจน เผยแพร่ข้อมูลสื่อออนไลน์ ซึ่งในการปฏิบัติกิจกรรมในวันนี้ถือได้ว่าสำเร็จลุล่วงทุนอันถือว่าได้ดีนะครับ สุดท้ายนี้สำหรับคลิปวิดีโอชิ้นนี้ก็ผมต้องขอลาพี่น้องทุกท่านไปก่อน หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดประการใดไปของผมต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมาณโอกาสนี้ ขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกกำลังใจในผลงานยูทูบเบอร์ช่อง teerapun thongsakul Channel แล้วเราค่อยกลับมาพบกันใหม่ในการทำรายการในครั้งต่อไปนะครับ ผม teerapun thongsakul สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่แล้วครับ
อินิจุลิจุติสหสัตตนังสัมเมียวสัมพุทโธกิจืนังตันจิโตนะ จีลีจูลีจุนจีสหสัตตนังสัมเมียวสัมพุทโธกิจืนังตันจีทองจีลีจูลีจุนจีส
เอมอลา
บูติโลปูปูจาบูติโลคิมเจโนบูติโลเยเยเมงกิติลาเยสหแขมอลาบูติโลปูปูจาบูติโลคิมเจโนบูติโลเยเยเมงกิติลาเยสหแขมอลาบูติโลปูปูจาบูติโลคิมเจโนบูติโลเยเยเมงกิติลาเยส
โลอิชิเจโกยงงงงสักเจงสอสักเจงสันบอเจงคงเจงเอาองค์องค์โตเจงเจงโตเจง หูเชียงคงขอนั่งตั้งเสียงผิดนางคือถึงลงสิ่งสิ่งรู้เปิด โลอาเฮียงไอจาง
南无相用大来不外萨南无相用大来不外萨南无相用大来不外萨
เสียงเชียมเชียมมวยเมียวว่า
ปักเชียนวันกินนั่นเจ้า ขอกิเกียนบุญเต้งเสาชียงไกลไลอาจินหาสินี
南无应修为相诸在，
南无
南无央修为相诸
央修为相诸菩萨，
南无央修为相诸菩萨，不随天众
南无央修为相诸菩萨。高
高
夫妇小ใจยังเสียวเมียวเก่ง
佛教。เสียวเมียวเก่งอยู่สือ
อยู่ซื้อก็บุญอีซื้อผู้ใจเจ๋งอี
บุญอีสือผู้ใจเจงอีเทียนกงจิบ
เทียนกงจิบจูเทียนจงตีเสกฟางลังปาผู้ซื่อจงกวางนางฟางเยาจือซื้อมันสู้สิลีผู้สั่งจงชอยือทีเขียนปาผู้ยงสื่อจุนผู้เขียนที่วางจอยผู้คุยคินจงเสงสื่อเสียงผู้หังหังเลนชุนตรงหกผู้ไก่ยาวปากเก้าชีอินจือสอจูจอยสอผู้ซื่อเสงอีเจ้าเทียนจงไหวควันไหวเต็งจุยจุนจุยเสียงไหวยงซื่อจุนไหวจงสิ้นสวยหลีใจเล่นเมียนห่ำใจคุยเอียงจือซื้อซื่อจุนเต่ามันสู้สิลีผู้สั่งกิจจูตาจงยงเสียงใจเสียงใจงอกิมไว้ยีกิ
ฟังลังตาผู้ซื่อชงกวางนังบ้านเยา สุ สิ ลีผู้ สั่งจงจอยืดกีเสียนบาผู้ ยง เทียนที่วางจอยผู้คุยจินจงเซ็ง ห่างเล่งชุนทองหกโกไกยาวปักเขา จือจอจูจอยหกซุยซื่อเซ็งอีเกาเทียนจงไข่ เต็งจุยจุนจุยเสียง สิ้นสวยหลีใจเล่นเมียนหันใจคุยยัง มันสุสิลีผู้สั่ง อีโมซื่อจงเซ็ง
มงซื้อจงเสงผู้สินยินยาวอีตงไล่ซื้อหังฟงจื้อจื้อสื่อชียินจุนเสงผู้ปีพุนเสงเถินชีวันลุยกงเต็งเจ
หังคงชื่อชื่อสื่อสียินจุนเซ็งผูกปีพุนเซ็งเถินสีวันลุยกงเต็งเย่เย่
เย อีซื้อซื่อจุนเจียสวยปักเต้าชี
ปักเก้าชี
ยิน
ยินกั
กัว
วกัว
กัว เสงหา
อาเร ปักเก้าที
คุยยังเมงทำลองไทยเส้งกิน สือตรง ฟางจุยเซ็งสือไกวันอีทองยิน อา ยี ยีลาเตยาลี ปังเตาตีตาคุยยังเมงทำลองไทยเส้งกินสือ ตรงฟางคุยเซ็งสือไกวันอีทอง จินอายีลาเตยาลี ปังเตาตีตาคุยยังเมงทำลองไทยเซ็งกินสือตรงฟางยุยเซ็งสือไกวันอีทองจิน อายี ยีลาเตยาลี ปังเตาตีตาหกอินเจงกีมุนจินเซ็งกินสือตรงฟางเหนียวเกาสือไก จือไก อายี ลาเตยาลี ปังเตาตี ตาหกอินเจงกีมุนจินเซ็งกินสือตรงฟางเหนียวเกาสือไกกวนอินจือไก อายี ลาเตยาลี ปังเตาตีตาหกอินเจงกีมุนจินเซ็งกินสือตรงฟางเหนียวเกา สือไกกวนอินจือ ไก อายี ลาเตยาลี ปังเตาตีสัมตาสินจินเลินลงจุนเจนเซ็งกินสือตรงฟางยงอยู่สือไกกินเสเส เกา อายี ลาเตยาลี ปังเตาตีสัมตาสินจินเลินลง เซ็งกินสือตรงฟางยงอยู่สือไกกินเสเส เกา อี ลาเตยาลี ปังเตาตีสัมตาสินจินเลินลงจุนเจนเซ็งกินสือตรงฟางยงอยู่สือไกกินเสเส เกา อายี 伊拉
当高的是大
年龄不同，
是东方不要是
该最
相
阿
伊拉
伊拉当高的是大年龄不同，
当高的是大年龄不同，
是东方，
心当不要是该最先的相
阿
伊拉
伊拉
当高的乌大当人民正见声音是东方正就是
该光大地
地会
阿
伊拉。
伊拉。